ตำรวจภูธรภาคสอง เป็นหน่วยงานระดับกองบัญชาการ ในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง เป็นหัวหน้าหน่วย มีรองผู้บัญชาการ หก นาย และมีผู้บังคับการในสังกัดจำนวน สิบสอง นาย พื้นที่รับผิดชอบและเขตติดต่อ ตำรวจภูธรภาคสอง ตั้งอยู่ถนนวชิรปราการ ตำบลบางปลาสร้อย อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร รับผิดชอบพื้นที่ภาคตะวันออกรวม แปด จังหวัด มีเขตติดต่อพื้นที่ดังนี้ ทิศเหนือ ติดต่อจังหวัดสระบุรี นครราชสีมา และบุรีรัมย์ ทิศตะวันออก ติดต่อประเทศกัมพูชา ทิศตะวันตก ติดต่อจังหวัดสมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี และอ่าวไทย ทิศใต้ ติดต่ออ่าวไทย ลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะภูมิประเทศทั่วไป เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำ ที่ราบชายฝั่งทะเล และพื้นที่ราบสูง สลับกับภูเขาลูกเตี้ยๆ มีชายฝั่งทะเลที่เรียบยาวและโค้งเว้า ที่ราบใหญ่อยู่ทางตอนเหนือของภาค มีเทือกเขาจันทบุรีอยู่ทางตอนกลางของภาค เทือกเขาบรรทัดอยู่ทางตะวันออก เป็นพรมแดนธรรมชาติระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา มีที่ราบชายฝั่งทะเลอยู่ระหว่างเทือกเขาจันทบุรีกับอ่าวไทย ถึงแม้จะเป็นที่ราบแคบๆ แต่ก็เป็นพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์เหมาะสำหรับการเกษตรกรรม มีแหลมและเกาะใหญ่น้อยอยู่เป็นจำนวนมาก เรียงรายอยู่ไม่ห่างจากฝั่ง เช่น เกาะช้าง เกาะกูด เกาะสีชัง เกาะล้าน เกาะเสม็ด เป็นต้น สภาพเศรษฐกิจและสังคม จากสภาพภูมิศาสตร์ ภูมิอากาศ ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ ท้องทะเลที่กว้างใหญ่ ชายฝั่งทะเลและเกาะใหญ่น้อยที่สวยงาม ประชากรจึงประกอบอาชีพที่หลากหลาย ได้แก่ การเกษตรกรรม การประมง การท่องเที่ยว เป็นภูมิภาคที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ และความเจริญก้าวหน้าทางด้านอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม การขนส่งทางทะเล เป็นแหล่งที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมที่สำคัญหลายแห่ง เช่น นิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร นิคมอุตสาหกรรมเหมราช นิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด นิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์ เป็นต้น นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์กลางการส่งออกทางทะเลที่สำคัญของประเทศ โดยมีท่าเรือพาณิชย์สำหรับขนถ่ายสินค้าได้แก่ ท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งได้รับฉายาว่าเป็น A World Class Port มีลักษณะเป็นท่าเรือน้ำลึกหลักในการขนถ่ายสินค้าระหว่างประเทศ สามารถรองรับเรือขนาดใหญ่พิเศษได้ และรัฐบาลจัดให้เป็นพื้นที่เป้าหมาย โครงการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออก เพื่อรองรับอุตสาหกรรมและการลงทุนของภูมิภาคนี้ จึงทำให้มีนักลงทุนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เข้ามาลงทุนประกอบการค้าด้านต่างๆเป็นจำนวนมาก ประกอบกับเป็นภูมิภาคที่มีที่ราบชายฝั่งทะเลที่สวยงาม จึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สร้างรายได้ให้กับประเทศเป็นจำนวนมหาศาล สำหรับการเดินทางสู่ภาคตะวันออก มีเส้นทางการคมนาคมทั่วถึงและสะดวกในทุกด้าน ทั้งทางรถยนต์ รถไฟ ทางเรือและทางอากาศ และจากการที่ตำรวจภูธรภาคสอง มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศกัมพูชา ทำให้มีจุดผ่านแดนและจุดผ่อนปรนดังนี้ จังหวัดสระแก้ว มีจุดผ่านแดนถาวรหนึ่งแห่ง คือ บ้านคลองลึก อำเภออรัญญประเทศ จุดผ่อนปรนสามแห่งได้แก่ บ้านตาพระยา อำเภอตาพระยา บ้านหนองปรือ อำเภออรัญญประเทศ บ้านเขาดิน อำเภอคลองหาด จังหวัดจันทบุรี มีจุดผ่านแดนถาวรสองแห่งได้แก่ บ้านแหลม และบ้านผักกาด อำเภอโป่งน้ำร้อน จุดผ่อนปรนสามแห่งได้แก่ บ้านซับตารี บ้านสวนส้ม อำเภอสอยดาว และบ้านบึงชนังล่าง อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดตราด มีจุดผ่านแดนถาวรหนึ่งแห่ง คือ บ้านหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จุดผ่อนปรนสองแห่งได้แก่ บ้านหมื่นด่าน และบ้านมะม่วง อำเภอบ่อไร่ นอกจากนี้เพื่อเป็นการรองรับการเข้าสู่เศรษฐกิจประชาคมอาเซียน ตำรวจภูธรภาคสอง ได้ทำการสำรวจจุดบริการประชาชน ตามเส้นทางหลวงสายเอเชีย ในเขตพื้นที่ตำรวจภูธรภาคสอง เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในด้านการจราจร และบริการประชาชนดังนี้ ทางหลวงสายเอเชียหมายเลขหนึ่ง มีเส้นทางผ่านจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จรดพรมแดนกัมพูชาที่อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว มีจุดบริการประชาชนในเส้นทาง สิบเก้า จุด ทางหลวงสายเอเชียหมายเลข หนึ่งเก้า มีเส้นทางผ่านจังหวัดชลบุรี ฉะเชิงเทรา และปราจีนบุรี มีจุดบริการประชาชนในเส้นทาง สามสิบเอ็ด จุด ทางหลวงสายเอเชียหมายเลข หนึ่งสองหนึ่ง ผ่านอำเภอตาพระยา ไปบรรจบกับทางหลวงสายเอเชียหมายเลขหนึ่งที่ตัวเมืองสระแก้ว มีจุดบริการประชาชนในเส้นทาง สิบ จุด ทางหลวงสายเอเชียหมายเลข หนึ่งสองสาม ผ่านจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด สิ้นสุดที่พรมแดนกัมพูชาที่บ้านหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด มีจุดบริการประชาชนในเส้นทาง ห้าสิบสอง จุด รวมจุดบริการประชาชนในเส้นทางทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง จุด ประชากรในพื้นที่ ตำรวจภูธรภาคสอง มีประชากรตามทะเบียนราษฎร์จำนวนทั้งสิ้น สี่ล้านแปดแสนหกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด คน ประชากรแฝงประมาณ หนึ่งล้านแปดแสน คน อัตรากำลังพล ตำรวจภูธรภาคสอง มีสถานีตำรวจภูธรในสังกัดจำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด สถานี มีอัตรากำลังพลรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบสี่ ตำแหน่ง มีคนครอง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ตำแหน่ง ว่าง ห้าพันสี่ร้อยหกสิบ ตำแหน่ง แบ่งเป็นอัตราสัญญาบัตร สามพันหกร้อยสิบหก ตำแหน่ง มีคนครอง สามพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ตำแหน่ง ว่าง สองร้อยยี่สิบสอง ตำแหน่ง อัตราชั้นประทวน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสิบแปด ตำแหน่ง มีคนครอง เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ ตำแหน่ง ว่าง ห้าพันสองร้อยสามสิบแปด ตำแหน่ง เปรียบเทียบอัตราส่วนข้าราชการตำรวจหนึ่งนาย รับผิดชอบต่อประชากรจำนวน ห้าร้อยแปดสิบห้า คน สรุปสถานภาพอาชญากรรมของตำรวจภูธรภาคสอง จากการดำเนินการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมของตำรวจภูธรภาคสองที่ผ่านมาพบว่า คดีอาชญากรรมส่วนใหญ่เป็นคดีความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ เช่น วิ่งราวทรัพย์ ชิงทรัพย์ การโจรกรรมรถจักรยานยนต์ ความผิดเกี่ยวกับชีวิตร่างกาย และความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด อย่างไรก็ตาม จากสถิติผลการปฏิบัติงานในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมของตำรวจภูธรภาคสอง ถือว่าสามารถดำเนินการบรรลุเป้าหมายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และจากผลการจับกุมคดีสำคัญสำคัญจำนวนมาก ได้สร้างความพึงพอใจให้แก่ประชาชน เกิดความเชื่อมั่นในความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน รู้สึกปลอดภัยในการดำรงชีวิต ตลอดจนสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของตำรวจ ซึ่งถือเป็นการดำเนินการตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่ได้มอบนโยบายการบริหารราชการไว้ให้กับข้าราชการตำรวจถือปฏิบัติ คือการมอบความรัก สร้างความศรัทธา สร้างความผาสุกให้แก่ประชาชน